ครับทุกคนครับนะพบกับอาจารย์อีกแล้ว วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำนะครับแนะนำวิธีการเสริมดวงเสริมโชคนะเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงชะตา เดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็น คลิปลงไปในแต่ละคลิปเป็นประจำวันนะครับ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันราหูเนี่ยว่าใครเกิดวันไหนควรบูชายังไงมีวิธีการเสริมโชคเสริมดวงชะตายังไงให้ตัวเองนั้นนะมีโชคลาภมีเงินมีทองการงานดีขึ้นแล้วก็ทำให้คนนิยมชมชอบคนรักใคร่เชื่อถือวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวันอาทิตย์ก่อนเนาะเอาเป็น เอาเป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งคือวันอาทิตย์นะวันนี้วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจารย์จะแยกวันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์สำหรับคนที่เกิดตั้งแต่เวลา ตั้งแต่เวลา ตีหนึ่งนะตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงบ่ายสามโมงนะแล้วก็ตั้งแต่บ่ายสี่โมงจนถึงเที่ยงคืนนะจะแยกเป็นสองเวลาแบบนี้นะครับนะเอาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเวลาตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงบ่ายสามโมงวิธีการเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์หรือจะเป็นโดยรวมก็ได้มันมันเสี้ยวกันเวลาแค่นิดเดียวงั้นเดี๋ยวอาจารย์เอาเป็นเป็นวันอาทิตย์รวมเลยก็ได้นะครับเอาทุกเวลาดีกว่าเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาเสริมเมตตานะเพราะดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วยิ่งคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่ไม่มันไม่ใช่ทุกคนเนาะมันไม่ใช่ทุกคนแต่ก็เป็นส่วนใหญ่สำหรับราศีดวงวันอาทิตย์ดวงวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์นะโดยเปล่าประโยชน์โดยเปล่าประโยชน์ก็คือว่าจะชอบช่วยเหลือบุคคลอื่นและดวงชะตาของตัวเองนั้นค่อนข้างที่จะนะได้รับผลเสียกลับมาผลเสียกลับมายังไงก็คือเป็นทุกข์กับทรัพย์ตัวเองเพราะให้บุคคลอื่นหยิบยืมเงินทองหรือทำอะไรต่างๆแล้วค่อนข้างที่จะเป็นปัญหากับเงินกับทองทำคุณคนไม่ขึ้นนั่นเองนะอันดับที่หนึ่งเนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์และอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความรักความรักนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เนาะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเป็นปัจจัยแต่ถามเรื่องการงานนี้ดีไหมการงานนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มคล่องตัวดีนะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จะมีทรัพย์มีเงินมีทองแต่อย่างที่บอกก็คือทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นช่วยเหลือใครไปแล้วมีแต่คนว่าร้ายให้ความแล้วก็นำความเจ็บช้ำน้ำใจกลับมาภายหลังความรักก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันแต่ดวงชะตาจะเป็นปัญหาความรักนี่จะอยู่ในช่วงของถ้าเป็นช่วงของอายุ อายุตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด ปียาวมาจนถึง สามสิบ ปีเนี่ยก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น สามสิบห้า ขึ้นไปแล้วความรักจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของชะตาชีวิตหรือต่างๆอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการเสริมโชคทำยังไงนะอันดับแรกก่อนเอาของเสริมโชคหรือวัตถุมงคลเสริมโชคสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์สิ่งที่จะมีเสริมโชคเลยก็คือถ้าเป็น วัตถุมงคลวัตถุมงคลถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลอันดับหนึ่งเลยที่มีไว้หรือมีบูชามีติดบ้านมีติด ตัวเองหรือมีจี้เป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นอะไรต่างๆก็ได้ขอให้เป็น พระแก้วมรกตนะอันนี้ถ้าคนเกิดวันอาทิตย์ขอให้มีพระแก้วมรกตติดตัวหรือมีรูปหล่อรูปปั้นพระแก้วมรกตไว้ที่บ้านจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์การเงินการทองนะอันนี้พระแก้วมรกตและถ้าจะเป็นเทพเทวดาที่จะบูชาให้เกิดทรัพย์ให้เกิดเงินเกิดทองแล้วก็เกิดความมั่งคั่งนะว่าเทวาคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะจะชอบด้วยส่วนตัวหรือไม่ชอบด้วยส่วนตัวก็ช่างแต่ขอให้มีขอให้มีก็คือเทพพระที่เป็นพระก็คือพระอุปคุตนะพระอุปคุตมีพระแก้วมรกตพระอุปคุตนะครับพระอุปคุตก็คือจะเป็น พระพุทธรูปปางนั่งสมาธิหรือว่ามี ที่เป็น มีดอกบัวโปกหรือเขาเรียกว่าพระดอกบัวเข็มอย่างเงี้ยนะครับลองไปลองลองไปหาดูเป็นพระอุปคุตนะครับอันนี้ขอให้มีเสริมบ้านจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของถ้ามีพระอุปคุตก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของคนอย่างที่บอกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นหรืออะไรต่างๆไม่ขึ้นเนี่ยหรือคนที่จะมาหลอกลวงทำอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จะช่วยได้เพราะฉะนั้นสิ่งของที่จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์คือ มีพระแก้วมรกต มีพระอุปคุตถ้าเป็นเทพถ้าเป็นเทพหรือเป็นวัตถุมงคลก็คือจะเป็นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พระฤาษีนะครับถ้าใครมีเศียรพระฤาษีนะไว้ประจำบ้านก็ดีนะครับแล้วก็พระแม่นางธรณีนะครับรูปหล่อรูปปั้นรูปภาพหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับขอให้มีติดนะครับติดบ้านติดเรือนนะครับไว้อันนี้จะช่วยเสริมการเงินการทองและคนเกิดวันอาทิตย์ที่สำคัญนะครับถ้าอยากมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองการค้าขายลงทุนค้าขายลงทุนธุรกิจแนะนำเลยนะครับให้ ซื้อกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้ามะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมกล้วยน้ำว้าสักสามหวีห้าหวีเก้าหวีก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับแล้วก็มะพร้าวนะครับมะพร้าวก็เอาเท่ากับกล้วยน้ำว้าแต่ต้องเป็นกล้วยสุกนะครับแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมที่พอดีพอดีไม่แก่มากไม่อ่อนมากนะครับเป็นมะพร้าวแล้วก็จัดแต่งให้สวยงามและนำ ถ้าบ้านเรามีพระพุทธรูปอยู่แล้วเป็นหิ้งพระเป็นอะไรต่างๆเราก็นำกล้วยนำมะพร้าวนั้นถวายต่อหน้าหิ้งพระนะครับถวายต่อหน้าหิ้งพระแล้วก็อธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาขอบูชาถวายท่านพอถวายท่านอันนี้จะช่วยอะไรน้ำมะพร้าวก็คือจะล้างอุปสรรคล้างสิ่งร้ายล้างสิ่งไม่ดีถวายน้ำมะพร้าวแก่ พระพุทธเจ้านะครับก็จะช่วยขจัดนพเคราะห์ร้ายเคลื่อนออกถวายกล้วยการงานการเงินธุรกิจโชควาสนาแต่ถ้าเรา เรารู้สึกว่าอยากจะไปทำที่วัดเราก็นำกล้วยนำมะพร้าวเนี่ยไปถวาย พระพุทธเจ้าในอุโบสถหรือในโบสถ์ที่วัดหรือศาลาวัดที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับนำไปถวายที่วัดพอหลังจากถวายเสร็จแล้วจุดธูปจุดเทียนไหว้บอกกล่าวขอขมาอธิษฐานเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วเราก็ลา นะกล้วยลามะพร้าวนั้นนำมาแจกญาติพี่น้องนำมา นำมากินเป็นของตัวเองบ้างรับประทานของตัวเองบ้างแล้วก็แจกพี่น้องแจกคนต่างๆอันนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาเห็นผลเร็วทันใจเลยพอหลังจากที่แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือแนะนำให้จุดธูปนะแนะนำให้จุดธูปหันหน้าไปทางทิศเหนือคนที่เกิดวันอาทิตย์จุดธูปหันหน้าไปทางทิศเหนือจุดธูปสามสิบหกดอกแล้วหันหน้าไปทางทิศเหนืออธิษฐานนะสิ่งที่ปรารถนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเกี่ยวกับเรื่องของโชควาสนาดวงชะตาดีนะอันนี้จะช่วยเสริมทรัพย์เสริมเงินเสริมทองและถ้า พอเกิดวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็จุดธูปสามสิบหกดอกวันอาทิตย์ด้วยหันหน้าไปทางทิศเหนือด้วยอันนี้ยิ่งจะเสริมอำนาจบารมีถ้าเป็นเครื่องประดับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกมรกตนะเป็นพวกสีเขียวหรือต่างๆเพราะเรามีมีพลังวันอาทิตย์ที่มันแรงอยู่แล้วเราก็เอาสีเขียวเข้ามาใส่อย่างเงี้ยนะถ้าเป็นพวกแหวนเป็นเครื่องประดับก็จะแนะนำให้เป็น สีเขียวเข้าไปเสริมดวงชะตาอันนี้จะช่วยเสริม เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ควรที่จะเสริมดวงชะตาโดยขอให้มีพระแก้วมรกตนะติดบ้านติดเรือนติดตัวหรือหาจี้เล็กๆที่เป็นรูปพระแก้วมรกตนะแล้วก็พระอุปคุตนะถ้าเป็นเทพก็คือเป็นพระแม่นางธรณีนะเป็นปู่ฤาษีอย่างเงี้ยรูปปู่ฤาษีที่ท่านอธิษฐานจะช่วยเรื่องโชคลาภแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของจิตปัญญาการงานนะแล้วก็นำผลไม้กล้วยมะพร้าวไปอธิษฐานไหว้ขอพรนะถวายพระพุทธเจ้าในอุโบสถอันนี้จะช่วยเสริมการเงินการทองนะอันนี้จะช่วยเสริมเห็นผลเร็วที่สุดนะเห็นผลเร็วที่สุดเลยลองลองทำดูคนที่เกิดวันอาทิตย์นะอันนี้จะช่วยเสริมเห็นผลเร็วมากๆเลยแล้วก็จะทำให้เรานั้นนะมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมมากขึ้นนะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยหลังจากที่เราทำ ทำอะไรต่างๆก่อนก็ได้วันอาทิตย์ก็ให้จุดธูปบูชาโชคตัวเองบูชาเงินบูชาทองบูชาวาสนาดวงชะตาที่เราเกิดมาเอง จุดธูปสามสิบหกดอกหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนานะวันอาทิตย์ลองทำอย่างนี้ดูนะฮะจะเป็นการเสริมโชคและทำให้เราได้ประสบความสำเร็จและมีคนเมตตาแล้วก็ทำให้เรานั้นได้มีวาสนาดีเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้โชคลาภเห็นผลเร็วขึ้นครับอาจารย์ก็ ฝาก คนที่เกิดวันอาทิตย์ไว้ประมาณนี้ลองทำดูนะครับแล้วจะเห็นผลครับ